อรุณสวัสดิ์ครับแฟนเพจคณะธรรมทูตแห่งมารีนิรมนทุกท่านครับ ในวันนี้ในพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว เราจะเห็นได้ว่าเรื่องราวการทรยศขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ยูดาสได้ทรยศพระเยซูคริสต์เจ้า โดยขายพระเยซูคริสต์เจ้า ในราคา 30 เหรียญให้บรรดาหัวหน้าสมณะ พี่น้องทุกท่านครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้าวันใดวันหนึ่ง เรายึดเงินตราหรือว่ายึดวัตถุสิ่งของภายนอกเข้ามาครอบงำจิตใจเรา เรายึดสิ่งนั้นเป็นหลัก เราก็จะได้สิ่งนั้น แต่ถ้าเรายึดองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ยึดคำสอน ยึดความดี ยึดหลักคุณธรรมต่างๆ เพื่อในการดำเนินชีวิต เราก็จะได้รับความดี เราก็จะได้รับความช่วยเหลือ จิตใจของเรานั้นก็จะเบ่งบาน หรือเจริญเติบโตอยู่ในศีลในพรของพระอยู่เสมอ พระวรสารในวันนี้เชิญชวนให้เรานั้นหันกลับมาหาพระ เพื่อว่าเราจะได้ไม่หลงทางเหมือนกับยูดาสที่ยึดวัตถุสิ่งของยึดเงินตราเป็นหลัก พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ช่วงเทศกาลมหาพรตเกิดผล และกำลังก้าวเข้าสู่เทศกาลปัสกา เราเป็นยังไงบ้าง เรายึดพระไว้ในใจมากน้อยเพียงใด ขอพระวรสารในวันนี้อวยพรพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ